กับแรงเสียดทานใช่ไหมอ่ะขอสัก3คนวันนั้นใครจำได้เราตอบเกี่ยวกับแรงเสียดทาน สถานการณ์ใดบ้างอ่ะคนที่หนึ่งโรเน่ อะไรคะวันนั้นตอบอะไรนะ การเดินนะคะแรงเสียดทานกระทำอยู่ตรงไหนคะ เท้ากับพื้นใช่ไหมคะคนอีกคนนึงขออีกคนนึงโบ๊ทอะไรนะคะคนนั้น
รถไฟกับรางรถไฟ
รถไฟกับรางรถไฟเห็นได้ชัดเจนเลยคือแรงเสียดทานอยู่ระหว่าง
ล้อรถไฟกับรางรถไฟ
ล้อรถไฟกับรางรถไฟใช่ไหมคะเนาะโอเคซึ่งวันนี้เดี๋ยวคุณนิมจะให้เราดูบทสถานการณ์จริงๆว่ามันเกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานยังไงจะมีทั้งหมด3วิดีโอด้วยกันแล้วนักเรียนลองคิดดูนะคะว่า3วิดีโอนี้แตกต่างกันยังไงเนาะดูคลิปแรกก่อนนะคะ
การแข่ง street circuit ที่อันตรายที่สุดในโลก ตำนานการแข่งขันที่ดำเนินมายาวนานกว่า 100 ปี สนามที่พรากตำนานนักบิดไปมากมาย แต่สุดท้ายก็ไม่อาจหยุดยั้งความคลั่งในการห้ามผ่านกันด้วยความเร็วได้
โอเคนะคะนักเรียนดูไปแล้วคลิปที่1นะคะเนาะ วิดีโอนี้นะคะคำถามคือเกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานอย่างไรบ้างบริเวณไหนตรงไหน ครูจะสื่อถึงอะไรอ่ะ คนแรกอ่ะขอตอบหน่อยอันไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานบริเวณไหนบ้างหนึ่ง ล้อรถกับอะไรคะ พื้นถนนใช่ไหมคะเนาะบริเวณที่2ค่ะ บริเวณที่2ค่ะตรงไหนคะที่เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานคะ ถูกต้องบริเวณที่จับใช่ไหมคะเนาะแฮนด์รถกับมือเราใช่ไหมคะที่จับนะคะเนาะซึ่งสังเกตดูว่า ล้อรถนะคะลักษณะของรถคันนี้ล้อรถเป็นแบบไหน หนึ่งใหญ่สอง กลมแล้วพื้นเป็นไงพื้นเป็นยังไง พื้นมันเรียบถูกไหมคะพื้นมันเรียบเนาะสังเกตว่าทำไมพื้นยางรถทำไมถึงเรียบคะนักเรียน เพราะอะไรอันนี้เขาแข่งทำอะไรกันเขาแข่งทำอะไร แข่งรถเพื่ออะไรคะ เพื่อให้อะไร แบบไหนเอ่ย ยางอะไรยางมะตอยถูกไหมคะเรียบเหมือนกันเลยไปได้ไวไหมคะไวโอเคอีกหนึ่งอย่างคือบริเวณที่จับที่แฮนด์พอจับปุ๊บสังเกตว่าเป็นไง คนขับรถต้องจับเป็นยังไงคะ จับแน่นๆถ้าไม่งั้นแน่นอนเป็นไงคะ ล้มเพราะว่าเมื่อกี้เห็นหรือยังตอนที่มันเลี้ยวอ่ะเลี้ยวปุ๊บไม่พอนะคะหัวเข่าแตะอะไรนะ แตะพื้นอยู่แล้วถูกไหมคะเนาะก็ต้องจับมันแน่นๆถ้าจับไม่แน่นเป็นยังไงแน่นอน ล้มไปเลยถูกไหมคะเนาะนี่คือคลิปที่1เดี๋ยวให้เปรียบเทียบกับคลิปที่2โอเคไหมคะ คลิปนี้กับคลิปที่แล้วสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรคะ
ยาว
หนึ่งคือล้อรถใช่ไหมคะล้อรถเป็นยังไงลักษณะของเขา
มันมี
มันมีปุ่มเยอะใช่ไหมคะก็แสดงว่าเราเรียกว่าดอกยางใช่ไหมดอกยางรถมันไม่ใช่ธรรมดาแล้วมันเป็นยังไงเอ่ย มันหนาขึ้นมันเยอะขึ้นมีปุ่มเยอะขึ้นไม่พอเป็นไงเสริมอะไรเข้าไป เสริมเหล็กใช่ไหมคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะเพราะอะไร
กับพื้น
เกาะติดกับถนนเพิ่มขึ้นทำไมต้องเกาะติดกับถนนเพิ่มขึ้นเพราะว่าอะไรเอ่ย
ให้รถไหล
เพื่อให้รถไม่ไหลตกลงมาใช่ไหมคะถนนลักษณะมันเป็นยังไงคะ เป็นดินเป็นทรายเป็นโคลนใช่ไหมคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะเนาะสังเกตว่าครูมีอะไรมาวางไว้ตรงนี้คะ
นนจิ๋วค่ะ
ถนนจิ๋วนี่คือห้องนี้ตั้งชื่อให้ว่าเป็นถนนจิ๋วใช่ไหมคะ ถนนจิ๋วมีทั้งหมดกี่แบบคะ
สามแบบ
สามแบบด้วยกันนะคะแบบที่หนึ่งอยู่ทางนี้โอเคไหมแบบหนึ่งแบบสองแล้วก็แบบสามนักเรียนสังเกตว่าลักษณะแตกต่างกันยังไง
สี
พื้นอะไรนะถนนที่หนึ่งเป็นยังไงคะ
เรียบ
มีลักษณะผิวเรียบใช่ไหมคะพื้นผิวที่สอง ขรุขระพื้นผิวที่สาม หยาบหยาบใช่ไหมคะถ้านักเรียนสังเกตได้อันนี้ทำจากอะไร
กระดาษ
กระดาษ
ผ้า
อันนี้อะไร
ฟอย เม็ดฟอกแป๊ะ
เราเรียกว่าอะไรคะ
ฟอย
แผ่นกันกระแทกหรือบับเบิ้ลถูกต้องอันนี้นะคะ
กระดาษทราย
กระดาษทรายถ้าให้ นักเรียนลองตั้งปัญหาซิว่าวันนี้ปัญหาของเราเนี่ยเราจะทดลองเกี่ยวกับอะไรแน่นอน
การขึ้นแรงเสียดทาน
แรงเสียดทานปัญหาคือ อะไรคะ แสดงว่าไอจะบ่งบอกว่าพื้นผิวทั้ง3พื้นผิวนี้จะทำให้อะไรคะนักเรียน จะทำให้ล้อรถหรือวัตถุมันเคลื่อนที่เป็นยังไง
ได้ไหม
แตกต่างกันอย่างไรไม่งอกใช่ไหมคะอัน ไหนเคลื่อนที่เร็วอะไรเคลื่อนที่ช้าใช่หรือไม่ ลองให้เดาสิเดานะคะพื้นผิวที่หนึ่ง พื้นผิวที่หนึ่งแบบนี้ ไงคะตั้งสมมติฐานซิรถจะเคลื่อนที่ได้ช้าหรือเร็ว
เร็ว เร็ว
เร็วอันนี้คือตั้งสมมติฐานนะ พื้นผิวที่สอง
ปานกลาง
อันนี้ตั้งสมมติฐานซิว่าจะเคลื่อนที่ได้เร็วหรือช้า
เร็ว
ใครคิดว่าช้ายกมือ ใครคิดว่าเร็ว มีคนคิดว่าเร็วแล้วไม่เป็นไรเราตั้งสมมติฐานเราไม่ผิดนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะต้องทดลองว่าอันไหนมันจริงหรือไม่จริงต่อไปพื้นผิวที่สาม
ช้า
ช้าหรือเร็ว
ช้า
ใครคิดว่าช้ายกมือ ใครคิดว่าเร็ว ก็มีแตกต่างกันเหมือนกันโอเคถ้าให้เดา3 1 2 3อันไหนเคลื่อนที่เร็วสุด
หนึ่ง
1อันไหนเคลื่อนที่ช้าสุด
สาม
คิดว่า3ใช่ไหม ทิกเกอร์บอกว่าคิดว่า2นะคะเนาะตอนนี้นะคะเราได้ผู้นะคะที่จะร่วมทำการทดลองของเราแล้วนะคะเดี๋ยวคุณจะแจกนะคะลูกแก้วนะคะคนละ1ลูกค่ะ
คือเกม
โอเคเดี๋ยวลำดับแรกเราจะใส่ในพื้นผิวที่1ก่อนนะคะเนาะแล้วสังเกตผลนะข้างในสังเกตผลนะคะเนาะมาปังปอนใส่ลูกแรกเลยค่ะ สังเกตนะคะ นะคะตอนนี้เป็นยังไงหนึ่งลูกผลการทดลองของพื้นนี้เป็นไงคะทุกท่าน
ตก ตกไปแล้ว
ตกไปแล้วนะคะเนาะตกไปแล้วเรียบร้อยอันนี้พื้นผิวที่1นะคะเนาะทุกคน
โคตรเร็วเลยอ่ะ
อันนี้ช้าสุดแล้ว
นะคะอยู่ตรงนี้ก่อนต่อไปคนที่2แมวพราวนะคะนะใส่
อือหือ
ลูกที่
ช้าสุดเลยอ่ะ
1ต่อไปนโมใส่
มีกระดาษทรายเลยเหมือนตอนแกะเลยอ่ะ
2ต่อไปไอซ์
ฟิล์มแล้วมันคิดอยู่แล้วแหละ
กี่ลูกคะ
สาม
3 ลูกนะคะ 3ลูกโอเค
อันนี้กูให้สองลูก
มา โอเคห้องนี้ได้3ลูกนะคะแต่เมื่อกี้ห้อง1ได้5ลูก
นี่พี่ อันนี้น่าจะสามลูก โอ้โห
อุ้ย
ลูกแก้วแล้วมัน
อันนี้นะอันนี้นะโอเค
อันนี้
ต่อไปคนต่อไปคุณมาตรงนี้
ลูกเดียวร่วง
เดี๋ยว
ลูกเดียวจอด
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
สาม
ใส่
สองลูกเหรอ
เฮ้ย อีกลูกได้
ต่อไปนะคะ เหลือค่ะใส่เลย
ร่วงตั้งแต่แรก
ไปแล้วค่ะตอนนี้กี่ลูกคะ
สอง
2ลูกนะคะเนาะโอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสรุปผลการทดลอง แรงเสียดทานนะครับ ผลจากการทดลองเห็นได้เลยว่า อันแรกมีแรงเสียดทานที่ต่ำทำให้ ไปได้เร็วนะครับ อันที่สองจะเป็นอันนี้นะครับ จะมีแรงเสียดทานที่ต่ำลงมา จากแต่มีแรงเสียดทานที่น้อยมากกว่าอันแรกนะครับทำให้ใช้ลูกแก้วถึง3ลูก แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ จะมีแรงเสียดทานที่มากทำให้ลูกแก้ว ต้องใช้ถึง3ลูกถึงจะสามารถตกลงไปได้นะครับ